สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
ไอ้ today
Ranking ใจ
เย้ วู้เย้
เสียงมันแตกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยฮะเสียงมันแตก
มันแตกแค่นี้แหละ พอพูดธรรมดาไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> วันนี้นะฮะมีคนขอมาเกี่ยวกับไรเดอร์
ครับ
เราก็ดีใจเหลือเกินจากคุณหรำใหญ่นะฮะส่งมาทั้งหมด500กว่าบาทตอนที่เราไลฟ์สด
เออ โอ้โห ครับ ใช่ฮะ
ตอนนั้นหลายคนไม่รู้ไงว่าเราไลฟ์สดด้วย
เออ
ไลฟ์สดที่ช่อง Movie Dog ไปสามารถติดตามมาได้แต่ว่าคุณหำใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ เออ
ขอมาบอกว่าลาสบอสตอนเหลือสิ้นคิดหน่อย
โอ้โห
เราเลยจัดให้เลยอ่ะจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เออ ครับผม
ไป
อันดับที่10ครับคาเมนไรเดอร์อัลติเมทไว้นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าไว้เนี่ยไม่สมควรเป็นลาสบอสด้วยซ้ำเพราะว่าตอนแรกเนี่ยท่านกรีฟเนี่ยเป็นลาสบอสแต่ว่าตอนมันเหลือเยอะไง
โอ้โห เออ ครับผม
แล้วมาเป็นตาจอร์ด
โอ้โห
ที่ใช้ตัวของจูกาเนี่ย
ใช่ฮะ
ก็สู้ตัวของอัลติเมรีไว้ไม่ได้
ใช่
พ่ายแพ้กันไปแต่ว่าตอนมันเสือกเหลืออีกไง
เออ เอาแล้วทำยังไงเนี่ย
ประวิงเวลาเยอะเหลือเกินอีกีนี่ก็ความจำสั้น
โอ้โห ความจำเสื่อม
ตัวของไว้เนี่ยก็ต้องหาคู่ต่อสู้ละ
โอ้โห
งั้นกูแล้วกันเป็นคู่ต่อสู้ให้แล้วหลังจากนั้นอีกีกับไว้ก็ทำการต่อสู้กัน
เออ ใช่ครับ
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเหมือนทุกคนเชียร์ตบมือกันไอสัตว์ไว้พ่ายแพ้แล้วหายไป
เออ โอ้โห
มึงไม่สงสารไว้หรือยังไง
ใช่
เขายอมเป็นลาสบอสตอนเหลือ
เขายอมมาต่อสู้ถวายชีวิต
ที่จริงเนี่ยมันสมควรจบตั้งแต่ท่านคลิปแล้ว
ใช่ มึงมายืดอะไรอย่างนี้
ยืดเกินไปแล้วสุดท้ายไอ้ภาคมูวี่ไว้เสือกลับมาให้กูดูอะไรตอนจบ
เอา เออไอ้สัตว์ อันดับที่9ครับพี่แลงโก้ของเราเนี่ยฮะ
ผมบอกเลยว่าพี่แรงโก้เนี่ยไม่สมควรเป็นลาสบอสด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเนี่ยเคยพ่ายแพ้ร่างสุดยอดของกาบุมาแล้ว
เฮ้ยทำไม เอา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีบอกก้าเนี่ยโผล่ขึ้นมาร่างสุดยอด
ใช่ครับ จริง
ไอ้ 3-4 ตัวต้องรุมกันนะ
โอ้โห
ขนาดพี่แรงโก้ต้องไปลุมอ่ะ
เออ
กาบุก็สู้ไม่ได้นะร่างสุดยอดจนกาบุเนี่ยต้องกินขนมจากพื้นดิน
โอ้โห เอา
มันสกปรกไงทำให้เกิดร่างใหม่
อ๋อ ครับผม
ก็ยังแบบว่าทุลักทุเลกว่าจะเอาชนะได้เกือบแย่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพี่แรงโก้เนี่ยขอออกโรงเองไปทำลายบ้านเมืองอยากให้ทุกคนนั้นเป็นขนมแห่งความมืด
ครับ เอ อ เอาเหรอฮะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกาบุก็ต้องไปต่อสู้แล้ว
เออต้องมาหยุดแล้ว
ตอนแรกร่างสุดยอดกาบุสู้ไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจอยู่เพราะเขาเนี่ยมีปืนแต่ว่าที่ไหนได้พอต่อสู้กันไปกันมาเอ๊ะ
โอ้ครับผม เออ ทำไมครับ
ทำไมกาบุเปลี่ยนร่างบ่อยจัง
เอา
กลับมาเป็นร่างแรกเสือกสูสีไอสัตว์
เอา ตะกะคือที่อะไรเนี่ย
แล้วบอกว่าเฮ้ยกาบุพลังเริ่มน้อยแล้วมึงหรือเปล่าพลังน้อย
ใช่
แล้วก็บอกกับพี่แรงโก้ว่าพี่ยังเหมือนเดิมแต่ผมมาเปลี่ยนไปแล้ว
อะไรฮะ โอ้โห
มึงมาไม่จำจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พูดประโยค signature เลิกยุ่งกับมนุษย์ซะหรือว่าใช้ฉันปราบทินนี่
อ่ะ เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโชมาเนี่ยก็กลายเป็นร่างกาบูร่างแรกสุดเลยจากนั้นก็ทำการถีบธรรมดาในสัตว์
ไม่ได้มีพิสดารเพิ่มเติมโอ้โห
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ถีบธรรมดาเลยแลงโก้ใช้หมัดไอสัตว์แขนสั้นติดชุดเกราะถีบชายโครงเข้าไปเรียบร้อยเลยตายเลย
เออ อ๋อ เอ้า
นี่เขาเรียกว่า last boss ตอนเหลือของจริง
เออจริงว่ะ
ไม่ยอมกลับตัวกลับใจ
ทำไม เออ
อุตส่าห์ชนะบ็อกก้ามาได้ก็ไม่ยอมกลับใจ
ใช่มันน่าจะจบที่บอกก้าแล้ว
แต่กูใจในบล็อก
ผมเป็นหมาไง เดี๋ยวบอก อันดับที่8ครับเกตไอเซอร์ฮะ
หลังจากที่พี่เนโคมเนี่ยเขาเนี่ยเกือบจะเป็นลาสบอสแล้ว
ครับผม อ่า
เขาเนี่ยสั่งทุกคนเนี่ยโจมตีใส่พวกโกสเลยแต่ว่าโกสเนี่ยด้วยความรักไง
ครับผม จริง
ไปบอกพี่ชายของเนโคมว่าเฮ้ยเราต้องมีความรักนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ทันแล้ว
อืมใช่ฮะ เขาปลุกมาแล้วเกตไอมันออกมาเห็นไหม
มันขยายร่างตัวใหญ่แล้วมันไปทำลายบ้านเมืองซึ่งมันสามารถชนะเนโคมกับสเปกเตอร์อันนี้เข้าใจอยู่เพราะไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเด็กข้างไข่มันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าโกสเนี่ยประวิงเวลา
โอ้โห เออ ครับ ใช่ลูกกระจอก ใช่ เอ้า
สู้ไปสู้มาคิดถึงพ่อแม่
เขาอยากได้กำลังใจ
พอได้กำลังใจจากพ่อแม่เสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมีพลังมากขึ้น
ครับผม โอ้โห
ตบเกตไอจนเหลือร่างไม่ได้ใส่เกราะโร้นเลย
ตัวฟีบ
ดูเหมือนจิ้งเหลนเลยแล้วหลังจากนั้นก็เจอโกสร่างแรกสุดเนี่ย
เออ โอ้โหทำไมฮะ
ไรเดอร์คิกไปไอสัตว์ตาย
เอ้า
ผมว่าจบด้วยพี่ชายเนโคมดีกว่าเอาตรงๆพี่ชายเนโคมดูปากดีตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเอาจริงเขาปากดียังจบเรื่องแต่สุดท้ายโอ้พ่อแม่ไม่รักโอ้
อ๋อแต่พี่ชายเขาสำนึกผิดแล้วไง อ๋อ เออ อันดับที่7ครับลอร์ดบารอนนั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าบารอนเนี่ย ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นลาสบอสไรเดอร์
โอ้โห ทำไมฮะ
เพราะว่าเขาเนี่ยกากมาตั้งแต่ต้นยันจบ
เอา
ตอนนั้นเนี่ยไปสู้กับใครก็แพ้โดนยำเละเทะพอไปกินผลไม้ปีศาจขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เออ เออ
Overlord ที่ไม่รู้เป็น Overlord จริงหรือเปล่าแต่เขาเนี่ยสามารถตบเซนโกคุเรียวมาได้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยังโง่เหมือนเดิม
โอ้ครับ โง่ยังไงวะ
ไว้ใจเพื่อนสุดท้ายเนี่ยเจอเพื่อนหักหลัง
เออ ครับ
ทำให้เมียตัวเองเนี่ยตายแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่หยุดนะ
โอ้โห เออ
เขาจะทำลายบ้านเมืองต่ออยากให้โรคนี้สิ้นหวังเขาอยากจะได้ผลไม้ทองคำแต่ว่าคาสึบะโคตะไม่ยอมไง
โอ้โห โอ้โห เออครับผม
เสือกไปกินผลไม้บ้างที่จริงมึงไม่จำเป็นต้องกินด้วย
เออ
มึงก็แปลงร่างเป็นคิวมมิมึงก็ไปสู้เลย
เขาอยากจะแค่กินเหมือนกันหรือเปล่าให้
<laughs> สามารถควบคุมปีศาจได้
ใช่ฮะ
ก็เลยยกพวกไปตีกัน
เออ
สุดท้ายมันก็สู้กันแค่2คน
จริง
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเหมือนโคตะไม่เอาจริงเลย
โอ้โหใช่ฮะ
เขาเรียกว่าสู้แบบสู้เล่นๆน่ะเพื่อนกันน่ะ
เออ
มึงเคยช่วยกูมาตอนจบในโคตะไม่อยากเอามีดในกระแทกนะไปเสียบสีข้างบารอน
ใช่ฮะ เออ โอ้โห
บาดสีข้างเลือดไหลบารอนกลับร่างโคตานี่ถึงขั้นร้องไห้เลยไม่อยากทำ
โอ้โห เออ
สุดท้ายบารอนไม่ยอมไงเอามือเนี่ยไปสะกิดหัวนมโคตาบอกขออีกทีหนึ่งเสียว
เอาทำอะไรฮะ โอ้โห คือไอชอบให้จูนหัวนมเลยอย่างเงี้ย มันจะชักจะเกินไปละ อันดับที่6ครับยูโทเปียโดพันนั่นแหละ
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
อ้าว
จากครอบครัวโซโนซากิเนี่ยคิดว่าตัวของพ่อบ้านเนี่ย
อ่า อืม
จะตายไปแล้วนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาเป็นองค์กร
ใช่ครับผม เออ
Foundation X ซึ่งเขาเคยใส่เอทานอลแล้วเขาแพ้ไปแล้ว
ใช่
เสือกมาตรงนี้อีก
เออ
แน่นอนเขามาแพ้อยู่แล้วเขาบอกเขาเป็นโดพันที่แข็งแกร่งมากๆสุดท้ายไปกระทืบ
อ่าครับผม
Excel แค่นั้นเลย
โอ้โหจริงจริง
แต่ว่าสุดท้ายนะโชทาโร่กับฟิลิกเขาไม่อยากแปลงร่างที่จริงเขาชนะได้
ทำไมฮะ จริง
ใช้ร่าง Extreme ก็ชนะแล้วแต่ว่าเขาไม่อยากแปลงร่างไงเพราะว่าฟิลิปจะหายไป
โอ้โห จริงฮะ เออ
ถ้าเกิดรู้ล่วงหน้าว่าฟิลิปจะกลับมาเนี่ยกูแปลงร่างสู้แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยยอมแปลงร่างก็ได้
โอ้ย ครับผม
ยูโทเบโดพันนี่สู้ไม่ได้
แม่งตกใจเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าง่ายคือไม่สมคำล่ำลือ
เออ
ว่าปากพูดว่าไอ้กูคือโดพันที่แข็งแกร่งที่สุดผมว่าไอ้ตัวพ่อเนี่ยโซโนทากิเนี่ยยังดูเก่งกว่าเยอะ
ใช่ เออใช่ยังได้สู้อะไรได้น้ำได้เนื้อกว่าเยอะ
สุดท้ายเป็นไง
โอ้โห
โดนไรเดอร์คิก
เออหือ
แล้วสุดท้ายก็มาประวิงเวลากันเหลืออีกตอนหนึ่งให้ฟิลิปกลับมาเท่ากับเอ้ยแปลงร่างสู้ก็จบแล้วเอาตรงๆประวิงเวลาเยอะเกิน
อ่าใช่ โอ้โห เออใช่ บางคนนี่ลืมไปนะว่ายูโทเปียโดพันเป็นลาสบอสเออมันจางขนาดนั้นเลยไอ้บ้าอันดับที่5ครับราชาแฟงไกอานั่นเองครับผม
ที่จริงเนี่ยราชาแฟงไกอานี่มีพลังเยอะมาก
อ่าจริงครับ
เหมาะสมกับการเป็น last boss แต่ว่าเขานั้นพ่ายแพ้ในตอนเกือบจบไปแล้ว
อืม อ่า
เขาแพ้ไปแล้วคุณแจ๊คครับที่จริงต้องเป็นบิ๊กช็อปโผล่ขึ้นมาเป็น
โอ้โหนายทัพ
last boss แล้วแต่บิ๊กช็อปแม่งเสือกปลุกราชาแฟงไกอาเพื่อให้ลูกตัวเองกับลูกชู้มาฆ่า
อ้าว โอ้โหฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซึ่งราชาที่ปลุกขึ้นมาเนี่ยไม่มีจิตวิญญาณส้นตีนอะไรเลยปลุกขึ้นมาอาละวาดเฉยๆ
ใช่ครับผม มันเป็นเหมือนหมาบ้า อะไรเนี่ย
แล้วสุดท้ายเจอไทงะดาคิบะ
เออ โอ้โห
ลุมกระทืบ
ใช่
กฎเกณฑ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเข้าข้างลูกชู้เข้าข้างคนผิด
โอ้โห โอ้โห เออ
ตรรกะอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
แล้วสุดท้ายเป็นไงราชาแฟงไกอาผู้น่าสงสาร
อือหือน่าสงสาร
เอาเขามาทำไมอีก
เออหือ
น่าสงสารมากๆผมเห็นเขาเนี่ยผมว่าให้เขาเนี่ยไปหามนุษย์ต่างดาวดีกว่า
ครับผม เขาเชื่อเรื่องยูเอฟโอเออ
อยู่ด้วย
อันดับที่4ครับซูเปอร์อโพโลไกฮะ
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่ last boss ยุคโชวะด้วยเป็นสนุนของคิงดัก
เออครับผม เออจริง
นะครับโผล่ขึ้นมาแต่ว่าคราวนี้เขาเป็นซูเปอร์แล้วไง
อ่า
เขามีความแข็งแกร่งกว่าแต่เขาเนี่ยเสือกไปบ้า
ใช่ครับผม โอ้ย
อยากได้มาริมากๆ
อ้าวเขาต้องแต่งงานนี่เพราะเขาอยากได้พลังแฟงไกอา
ตอนนั้นนี่มาริกำลังสาวๆอยู่นะเพราะว่าจากเรื่องคิบาเนี่ยทั้งตัวของไทงะวาตารุแย่งกัน
เออครับ ใช่ฮะ
ในเรื่องไฟเนี่ยคู่สกาทาคุมิไคโดก็แย่งกัน
ใช่
ยังไงอ่ะกูต้องได้ดิ
โอ้โหเออ
จังหวะนี้กูต้องได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยบารมีของซึกาสะสู้ไม่ได้สู้ซึกาสะไม่ได้
โอ้โห เอ้า เฮ้ย
จนต้องให้ตัวของเบสเนี่ยปากดำหรือว่าเคนสกิปากดำเนี่ย
ครับผม
มาขัดจังหวะให้เขาหนี
อ๋อเขาเลยเป็นลูกนัสมิคังเออ
แล้วสุดท้ายเนี่ย
เออ
ไม่รู้ว่าไอ้เบสปากดำเนี่ยโผล่ขึ้นมาทำไม
เออจริงฮะ
ซึกษะก็ไปช่วยอยู่ดีแล้วไปช่วยอย่างง่ายดายปาการ์ดเนี่ยแล้วก็ปล่อยนัซึมิสังคังออกมาอย่างง่ายดายเพราะเขาได้เลียแล้ว
เอา ครับยังไงครับ เฮ้ย โอ
นะครับไอ้แต่งงานค่อยว่าทีหลังเขายังทะนงตัวเองว่าเขายังเก่งอยู่แต่ว่าทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็พ่ายแพ้มาก่อนหน้านี้แล้วสุดท้ายเจอดีเอ็นกับดีเคดยิงไปไส้แตกตายราดบอสตอนเหลือมาก
้นะครับผม ได้ฮะ อ่า ใช่ครับผม โอ้โห
อย่าเรียกว่าเหลือเลยเขาเรียกว่าสิ้นคิดดีกว่า
โอ้โห
สิ้นคิดมากๆผมว่าเอาคิงดักเนี่ยโผล่ขึ้นมาตัวใหญ่เนี่ยยังดูน่าเกรงขามกว่า
เออจริงฮะ
นะครับเอาโพโลไกด์คนแก่ๆนะมาเนี่ย
ใช่
เอามาลักพาตัวเจ้าสาวผมคิดว่าให้ผู้หญิงดูดีกว่าเจ้าหญิงเจ้าชายเงี้ย
โอ้โห ครับ เออ อันดับที่สามครับโรคุบีนั่นเองคุณมอสครับ
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นรัดบอส
อ่า
ที่จริงเนี่ยมันคือปีศาจธรรมดาเลย
เอาจริงเหรอเนี่ย
ใครก็ปราบได้
อ๋อครับผม
เพราะว่าหลังจากจบศึกไอ้ที่ฮิบิกิไปตีกอง
จ้าใช่
เขาเรียกว่าทำลายมากาโม่ซะส่วนใหญ่
เออใช่ฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวของอาซึมุเนี่ยได้เจอกับตัวของเคียวคินั่นแหละให้เคียวคิโชว์แต่ว่าเคียวคิตอนนั้น
อ่าครับ ทำไมฮะ
เขาเรียกยังอ่อนประสบการณ์ยังสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้นฮิบิกิโผล่มา
เออ
ย่าทีเดียวไอสัตว์ตาย
เฮ้ยย่าเหรอ เฮ้ยมันตัดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว
อ๋อครับผม
ให้เวลาให้ฮิบิกิกับอาซึมุเนี่ยคุยกันดีกว่า
จูจีกันดีกว่า
แบกอาซึมุเนี่ยไปนอนที่ริมชายหาด
อ่าครับผม
ดูพระอาทิตย์ยามอัสดงเอ้ย
โอ้โห มันจะวิวสวยขนาดนั้น
เขาอยากได้วิวสวยๆอยู่ในป่าไม่ได้นะคือต้องแบกมาหลายกิโลเพื่อให้อาซึมุเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นพระอาทิตย์ยามอัสดง
โอ้โห เออ อ่าใช่
จะได้ภาพตอนจบสวย
เออแสงสีส้มสาดมา
ๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้ตัวนี้เลยไอ้ตัวนี้ไม่มีที่มาที่ไปด้วยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
เออ โอ้โห อันนี้ใช่
ไม่รู้ใครปลุกขึ้นมาด้วยผมคิดว่าเอาไอ้สองผัวเมียเนี่ยโผล่ขึ้นมาต่อสู้ดีกว่าหรือมันรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวมาต่อสู้ดีกว่า
จริง อ่าครับ เอออันนี้เข้าท่ากว่า
น่าจะ work กว่า
โอ้โหครับ
ดีกว่าไอ้ตัวนี้ผมคิดว่าเลอะเทอะ
เออ อันดับที่สองครับเกลรัดเวิร์มเนี่ยคุณมอส
จากที่คุณมิชิมะนั้นเป็นคนดีมาตั้งนานแต่เขาเนี่ยก็ยังมีบทโหดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรองประธานนะ
อืม ครับผม อ่า ใช่ครับผม
เป็นเลขานะเขาก็ต้องมีมาดบ้าง
เออ จริง
ใช้เดอร์บีเนี่ยโคตรเก่งเลย
อ่าครับ
อย่างน้อยเขาก็อยู่เป็นคนระดับสูง
อ่าฮะ
ก็ต้องเก่งเป็นธรรมดาแต่ว่าเขาไม่สมควรเป็น
โอ้โห
last boss
อ้าวทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์ยึดเสกได้แล้วไงเหยียบมือเนี่ยประธานคากามิแล้วอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าแรงจูงใจที่เหยียบมือเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยแสดงออกมาเลย
โอ้โห อยู่ๆเขาจะนิ่งๆนะเออ
อยู่ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวร้ายมา
เอ้า เหมือนเขาเพิ่งอ่านบทหน้าสุดท้ายเขาบอกให้เป็นตัวร้ายเออกูเป็นก็ได้
แล้วกูก็ชั่วช้าเลยคือกูไม่ดีแล้ว
เออ โอ้โห
ไม่มีความยุติธรรมอะไรทั้งสิ้นเขาเรียกไปจัดการดักคูโตะแล้วบอกว่าเขานั้นเป็น
ใช่ครับผม
native ที่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้โห
ก็คือการเตะต่อยธรรมดาเลย
อ่าจริงฮะ
ไม่มีพลังแบบว่าคลาสสิกเวิร์มที่สามารถหยุดเวลาได้ไม่ใช่อย่างนั้นเตะต่อยธรรมดา
เออ ใช่โอ้โห
ขนาด Hyper Form เนี่ยยังไม่ใช้ Hyper Cock Up ไปต่อสู้ก็เตะต่อยธรรมดาเหมือนกัน
เออ โอ้โห
เพราะว่าร่างเกลรัตเวิร์มนั้นเขาอยากต่อสู้แบบนี้ผมว่าเซลท่าให้ธรรมดาดีกว่าเป็นตอนจบที่ดูแบบระทมทวยมาก
เอา เออ ใช่
จบยื้อนานเหลือเกิน
เออ
เขาเรียกว่าคำพูดเยอะไอ้จริงอะจบตั้งแต่คลาสสิกเวิร์มอะผมว่าจบโอเคละ
อ่าใช่ใช่
ไม่น่ารากยาวมาถึงคุณมิชิมะ
จริงครับผม
และคุณมิชิมะทำอะไรได้เจอกาแท็กเนี่ยสวนด้วยมุมแมลงเข้าไป
โอ้โห
ไอสัตว์ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลองโอดโอย
โดไรเดอร์คิกไปไอสัตว์จบง่ายเกิน
เออโอ้โห
คาบุโตะยังไม่ใช่ Hyper Cock Up เลยแล้วสุดท้ายในตัวเองโชคร้ายนะไปทำลายหัวใจให้ด้วย
ใช่ อ่ะทำไมฮะ เอา
จะได้ไม่ต้องยืมมือคาบุโตะมาทำลาย
โอ้โหแล้วเดินไปเองด้วยนะเออ
มันเจ็บปวดรวดร้าวไง
อ่าครับผม
เขาเรียกว่าสิ้นคิดและตอเหลือมากๆอ่ะอันดับหนึ่งครับว่าจะเป็นตัวไหนมาจากซีรีส์หรือปีศาจเรื่องอะไรก็คือ
ครับ อ่ะมหาเทพเกมลินนั่นเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเกมรินเนี่ยคล้ายๆกับเป็นขี้ตีนลูกกระจอกอีกทีหนึ่ง
โอ้โหย
นะครับมากี่ทีเนี่ยก็โดนยำโดนกระทืบนะครับไม่สมควรเป็น
อ่าใช่ครับผม
last boss ด้วยซ้ำแต่ว่าที่ไหนได้ยื้อสุดชีวิต
ใช่ โอ้โห
เป็นคนเนี่ยที่ทรหดอดทนมากๆยื้อมาตอนสุดท้ายไอตอนที่จอมเวทสีขาวสู้กับตัวของวิสาจ
อ่าใช่ เออ ใช่ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเหมือนจอมเวทสีขาวจะชนะแล้ว
ใช่ฮะ
เจอฟันข้างหลังเข้าไปหลังขาดเอาตัวของศิรานักปราชญ์มาไว้กับตัวเอง
โอ้โหย โอ้โห เออ
ที่ไหนได้ตอนแรกเขานึกว่าเขาจะยึดครองโลก
เออครับผม
จะแพร่กระจายปีศาจนู่นนี่นั่นที่ไหนได้
เออทำไมฮะ
ไปทำลายบ้านเมืองไปปล่อยแสงเย่เย่เย่แล้วดีใจ
เอา โอ้โห
สุดท้ายเป็นไงเจอตัวของฮารุโตะเนี่ย
ครับผม
แปลงร่างเป็นวิสาจร่างแรก
เอา
ทำการเตะต่อยธรรมดาไอสัตว์เกมลินสู้ไม่ได้เลยอันนี้ศิรานักปราชญ์นะ
อ้าวโห อาจจะรวมร่างกับตัวเองไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
เฮ้ยแล้วไม่สมบูรณ์แล้วมึงมาออกมาทำไมอ่ะ
จุดอ่อนมาอยู่ที่ท้องไงมันจักจี้
โดนเขาเรียกว่าโดนวิสาจต่อยไปแล้วโดนไรเดอร์คิกไปไอสัตว์ร่างแรกด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
แล้วตอนยังเหลือด้วยนะ
โอ้โห
เขาเรียกไอเกมลินเนี่ยไม่สมควรยื้อเพราะว่าไปเจอดีเคดีกว่า
จริงฮะ เออใช่ไปเจอรีเขตแล้วก็ไปเจอไก่มูตอนหลังดีกว่า ไอ้สัตว์น่าจะจำกว่าเยอะ
<laughs> ว่ายื้ออีก3 ตอน
เออไอเวน
อะไรก็ไม่รู้
ครับผม
ผมว่าจบด้วยจอมเบ้สีขาวดีกว่า
ใช่ครับผม
นะครับเขาปูมาตั้งนานไอ้เกมนี้เนี่ยเอาจริงๆนะผมว่าไม่ต้องปูหรอก
เออ ใช่นะฮะ
อ่ะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
อืม
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับลาดบอสตอนเหลือจากคุณหรำใหญ่ส่งมาทั้งหมด500
โอ้
บาท
ครับผม
ที่ช่อง Movie Dog ด้วย
อืม
หลายคนบอกพี่ส่งทิปมีที่ช่องโฟฟันได้ไหม
อ่า
ได้
ได้ได้
ส่งที่ช่อง Movie Dog ก็ได้ไหมได้ขอกันมาหรือส่งในไลฟ์สดก็ได้
ใช่ได้ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะครับแล้วได้ดูไลฟ์สดเราด้วย
ครับ
นะครับอ่ะตามนี้แล้วกัน
ถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรครับ
เสื้อเนี่ยหรือไซส์อะไรบ้าง
หนังแมวนะฮะก็เหลือไซส์ L กับ 3XL นะหนังหมีก็เหลือไซส์ M กับ L แล้วกัน
หนังแมวนะฮะตัวละ300 บาทหนังหมี400 บาทเหลือไซส์ตามที่คุณแจ๊ดว่าเลย
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน50 บาทเนี่ยสามารถไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง Movie Dog
ครับผม
นะครับจะได้อีโมจิและได้เข้า Discord ของเราด้วย
เออ
คุยกับคุณมอคุณแจ๊ดทุกวันพุธตอนตี 4
ตีสี่มึงคุยคนเดียวเหรอ่ะตีสี่ ไอ้สัตว์ใครจะตื่นเขานอนหมดแล้ว 3-4 ทุ่มแล้วกันประมาณนั้น
ใช่เปล่า มึงไอ้เหี้ยไปเรื่อยไอ้เหี้ยมึงนอนตี
มึง
4
โอ้โหมึงก็ไปเรื่อย จริงๆเขาคุยกันได้แต่3 ทุ่มมึงอ่ะ4 ทุ่มค่อยมา ไอเวน
หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน40 บาท30 บาทอย่าปล่อยให้เหลือ
เอาทำอะไรฮะ
Super Thanks กันมาทิปมีแบบคุณหรำใหญ่ก็ได้
อ่า ใช่ครับผม
นะครับส่งกันมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ฮะ
นะครับส่งกันเข้ามาได้หรือว่าถ้าเกิดมีหลักร้อยเยอะๆแบบคุณแบบหำใหญ่เงี้ยอยากได้คลิปเร็วเงี้ย
เออ ครับ
1,000 บาท 2,000 บาทส่งกันมา
อืม อืม
ได้คลิปเร็วสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะ
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเดี๋ยวไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ต้องตอบแล้วทำไมถึงมึงถึงต้องตอบเขาล่ะ
เออ เอาก็เขาถามเกี่ยวกับพวกเสื้อบ้างหรือว่าอยากจะแบบให้รู้ข้อมูลอะไรอย่างนี้
โฆษณา
อันนี้ต้องตอบ
ติดต่องานโฆษณาได้
ใช่ครับผม
หลายครั้งที่เราทำโฆษณาเนี่ยเขาเรียกว่าลูกค้านี่ติดใจเหลือเกิน
เออ แน่นอนฮะ
อยากทำต่อ
ใช่ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็น partner กับเราเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้
อ่า ใช่ครับผม
หลังไมค์ budget นิดหน่อย
เออ
นะครับอ่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
วู้